ตอนนี้เรามาอยู่กันที่วัดสนาดำครับ ทีนี้ผมนั่งกันอยู่สามคนเนี่ยนะฮะเดี๋ยวให้แต่ละคนแนะนำตัวเองก่อนว่ามาทำอะไรที่วัดสนาดำครับเชิญ
สวัสดีครับ ชื่อน้องเจนะครับ มาจากสถาบันดนตรีกัลยาณิวัฒนาครับ ปัจจุบันก็กำลังศึกษาระดับชั้นปริญญาโทครับ มาที่นี่ก็มาเพื่อวิจัยกลอง snare นะครับ โดยผมเนี่ยเป็นคนไม่ใช่เป็นไม่ได้เล่นกลองชุดเป็นหลัก จะเล่นเครื่อง percussion เป็นหลัก
อือฮึ
ก็จะสนใจในเรื่อง snare ที่เป็นเขาเรียกว่า snare คอนเสิร์ตนะครับ
อ่าฮะ
แล้วก็แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็สนใจที่จะลองเอาไม้ที่หาได้ในประเทศไทยเนี่ยมาลองทำเป็น snare คอนเสิร์ต
ครับ
ให้เห็นในภาพ
อือฮึ
ครับ
อีกคนหนึ่งครับ ตัวเล็กๆบ้างล่างบางๆครับ
ครับชื่อจากัวครับ เป็นอ่าศิษย์เก่าจากวิทยาลัยดุริยางคศิลป์ครับมหาวิทยาลัยมหิดล
ทั้งสองคนเป็นเพื่อนกัน เรียนปตรีที่วิทยาลัยดุริยางคศิลป์เหมือนกัน แล้วก็เจเขาก็มีประสบการณ์ไปอยู่ต่างประเทศ จากัวตอนนี้ก็เป็นครูสอนหนังสือใช่ไหมสอนหนังสือ เอาแหละ ทีนี้ตอนมาเนี่ยมาทำอะไรบ้าง
มาทำอะไรบ้างก็
กว่าจะได้เห็นผลงานที่ตั้งอยู่ขนาดนี้แล้วเนี่ย
ทำอะไรบ้างก็เริ่มจากโอ้ประกอบเลยครับ
ครับมีอะไรบ้างครับ
ตั้งแต่ ประกอบหลักอ่ะถ้าของของผมเองเนี่ยอ่ะ
ที่เตรียมมาเอาที่เตรียมมาก่อน
อ่ะเตรียมหนังกองทั้งหนังบนหนังล่างแล้วก็แส้นะครับ แล้วก็หน้าที่ของผมสองคนที่มาทำที่เนี่ยก็คือประกอบ
อือฮึ
แต่ว่าในส่วนของขั้นตอนการผลิตเนี่ยก็จะเป็นของอาจารย์แน่นอน
ครับ
ว่าทำถ้าผมให้ผมทำเองน่าจะพังก่อน
ทีนี้ตัวแปรในการวิจัยที่เราต้องการจะวิจัยเขาเนี่ย วัตถุประสงค์เพื่อ
วัตถุประสงค์เพื่ออยากให้ได้ อยากให้ใช้คำว่าอะไรดี อยาก เอ่อ อยากให้คนได้รู้จักกับไม้ไทยมากขึ้นอ่ะอย่างนี้ก่อน พอพอคุยกับอาจารย์หรือว่ามาคุกคีอยู่ที่เนี่ยสองวันแล้วเนี่ยแบบเอ้ยไม้ไทยก็มีความน่าสนใจอยู่เหมือนกัน แล้วก็อยากที่จะลองผลิต snare คอนเสิร์ตที่
อ่าฮะ
มีคุณภาพใกล้เคียงกับของต่างประเทศ
ต่างประเทศโดยใช้ไม้ไทย
ใช่
แล้วก็ลักษณะที่เลือกก็จะมีไม้แข็ง
ครับ
หนึ่งใบ
ไม้
ก็คือไม้ประดู่
ไม้ประดู่
ไม้ปานกลางหนึ่งใบก็จะเป็นไม้ขนุน
ครับ
แล้วก็ไม้เนื้ออ่อนหนึ่งใบก็จะเป็นไม้แก่นปลิง
เป็นปลิง ครับ
ทีนี้ควบคุมตัวแปรทั้งหมดมีหนังบนหนังล่างขอบ ความตึงของแส้ความตึงของหนังบน ความตึงของหนังล่าง
ครับ
หลักใช้เหมือนกันหมดทุกอย่าง
ถูกต้องครับ
ความหนา body
ใช่
หนักหนาหนาเท่ากัน
ครับ
ความสูง 5.5 เท่ากันทุกใบ
ถูกต้อง
พูดว่าถ้าถอดองค์ประกอบทั้งหมดทั้ง 3 ใบเนี่ยเป็นชนิดเดียวกันทั้งหมด
ใช่
ทุกอย่างนะฮะ ทีนี้ก็จะมาเหลือเรื่องเสียง
ใช่
อะลองลองฟังเสียงให้ผู้ชมเขาดูนะครับว่าเสียงแต่ละใบที่เจได้ผลิตออกมาแล้วเนี่ยร่วมกับวัสนาดำเนี่ยมันได้เสียงแบบไหนออกมาเชิญครับ
อันนี้เอาแบบว่ายังไม่ยังไม่เปิดแทรกก่อนนะครับอ่ะเสียง
ครับ อันนั้นคือไม้แก่นปลิงเนื้ออ่อน
ครับ
ต่อไปครับไม้ขนุนเนื้อปานกลาง
อะเท่านี้ก่อน
อันนี้ประดู่เนื้อแข็ง
อะฟังอาจจะยังไม่เห็นภาพตามมากแต่พอใส่เฟ่เข้าไป
ครับ ครับใส่แส้ครับ
อะประมาณนี้
ประมาณนี้ ทีนี้ลองวิเคราะห์ให้ฟังที่เขาว่า ไม้ประดู่คือเราเองเนี่ยเราฟังไม่ออก เพราะเราไม่ใช่มืออาชีพ แล้วก็สองคนเนี่ยเขา hearing เขาดีมาก <coughs> ไม้ประดู่เนื้อเนื้อแข็งไม้ขนุนเนื้อปานกลางแล้วก็ไม้แก่นปลิงเนื้ออ่อน
ครับ
เป็นไงบ้างจากประสบการณ์
จากตอนแรกที่ผมคาดไว้เนี่ยก็คือคิดว่าอะพอเรียงระดับความแข็งของไม้เนี่ย ผมคิดว่าถ้าให้เสียงที่ชัดที่สุดเนี่ย ตอนแรกผมคาดว่าเป็นไม้ประดู่ครับ
อันนี้ตั้งสมมติฐานไว้อย่างนั้นอืม
ใช่ แล้วก็เรียงลงมาตามนั้นในเรื่องของความกังวาน แล้วว่าความกังวานเนี่ยผมจะเรียงจากไม้เนื้ออ่อนไปหาไม้เนื้อแข็ง
ถ้าความชัดเรียงจากไม้เนื้อแข็งไปอ่อน
ใช่ไปทางนี้
ถ้าความกังวานจากไม้เนื้ออ่อนมาแข็ง อันนี้คือสมมติฐาน
ใช่ ใช่
แล้วข้อค้นพบที่แท้จริงอะ
ผลพบที่แท้จริงปรากฏว่าตั้งหนังเหมือนกันแส้ความตึงเท่ากันปุ๊บ เอาความชัดก่อน ถ้าความชัดผมยกให้ใบนี้ชัดที่สุด ก็คือปานกลางใช่
ไม้ไม้ขนุน อ่าโอเค
แต่พอกังวานที่สุด กังวานที่สุดผม อืม ไม่มีใช้คำว่าอะไรไม่มีอะไรชอบที่สุดแล้วกัน ถ้ากังวานที่สุดเนี่ย ผมจะเลือกจะอยู่แถวๆนี้ จะให้สองใบเนี้ยอยู่เท่า ๆกัน
แก่นปลิงกับกับไม้ขนุนเนื้ออ่อนกับเนื้อปานกลาง
ใช่ ใช่ อันนี้จะให้ลำดับรองลงมา ก็คือ
อันนี้คือความกังวาน
ใช่ แต่ว่าถ้าถ้าพูดโดยรวมเลยเนี่ยว่าถ้าผมชอบใบไหนที่สุดจากที่ลองมาแล้วเนี่ยกลายว่าผมชอบใบกลาง
อ่าฮะ ชอบไม้ขนุนมากกว่า
ใช่ เหมือนว่ามัน
เนื้อปานกลางมากกว่า
มันอยู่ตรงกลางพอดีมั้งครับ คือ ไม่ใช่สิ มันเขาไม่ได้บอกว่า อันนี้ชัดไป อันนี้อ่อนไป อันนี้ตรงกลางพอดีไม่ มันกลายเป็นว่า อันเนี้ยชัดสุด
อือฮึ
แล้วความพอความว่าชัดสุดเนี่ยมัน มันหักลบกับความกังวานของกลองได้หมายถึงว่า คือผมเป็นคนชอบกลองที่เสียงชัด แล้วก็กังวานด้วย
อือฮึ
แต่พอมาลองเทียบกันแล้วเนี่ย ปรากฏว่าเอ้ยใบนี้ชัดสุด กังวานก็กังวาน
ครับ
แต่ขณะที่ใบเนี้ย อืม ไม่ชัดเท่า แล้วก็มันเสียงมันจะออกไปทางแน่นซะมากกว่า แน่นในที่นี้คือไม่ได้ชัดแต่แน่นแบบ
มันอั้นไหมหรือไง
ใช่อั้น
มันอั้น มันไม่มีความกังวานถ้าว่าความกังวานมันหางเสียงเลยมันน้อยลงไปนิดมันอั้น
ใช่ ใช่
พอตีแล้วมันอั้นหาย
ใช่
อั้นไปเลยอึดอึดอึดไปอย่างนั้นเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ แต่บอกว่าทั้งนี้
แสดงว่ามันก็ไม่ตรงตามสมมติฐานที่เราตั้งสมมติฐานไว้แต่เดิม
ใช่
อืม
อันนี้คืออิงจากที่ได้ยินณตรงนี้ครับ
ทีนี้ขั้นตอนหลังจากนี้ไปเมื่อกลับไปที่วิทยาลัยแล้วเนี่ย
แต่
จะเอาไปทำยังไงต่อ
เอาไปทำยังไงก็คือจะเอาไปบันทึกภาพแล้วก็เสียง โดยใช้ไมโครโฟนที่เอาไว้บันทึกเสียงกลองโดยเฉพาะครับ
ครับ
แล้วก็จะมาดูขึ้นเสียงเลยว่าเสียงที่ออกมาเนี่ยเป็นยังไง จะตรงกับที่หูเราเนี่ยได้ยินไหม
คือตอนนี้ใช้หูเราฟังไปก่อน
ใช่
เราจะไปใช้เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ช่วย ก็คือเรื่องไมโครโฟน
ใช่
ห้องบันทึก แล้วก็เอาคลื่นความถี่เสียง ย่านความถี่ออกมา
ใช่
วิเคราะห์กันดูอีกทีหนึ่ง
ใช่
ทีนี้สามใบเนี่ย มันไปใช้ใน snare คอนเสิร์ตซึ่งเพลงมีหลายเพลง
ใช่
แปลความว่าแต่ละใบมันก็ใช้ได้ต่างกันเหมาะสมไม่เหมือนกันสิอย่างนั้นอะ
ถูกต้องครับ คือไม่ได้บอกว่าใบนี้ใช้ได้ ใบนี้ใช้ไม่ได้ ใบนี้ไม่ควรใช้ไม่ใช่อย่างนั้น ก็คือ ฟังแล้วคือใช้ได้หมดเลย แต่ว่าอาจจะต้องดูว่าแต่ละบทเพลงเนี่ยบางบทเพลงต้องการความเบา
ครับ
บางบทเพลงต้องการความดัง ต้องการความชัด
ครับ
อะไรอย่างนี้ก็ดูองค์ประกอบกันไปครับ ไม่ได้บอกว่าพวกใบนี้ใช้อะไรไม่ได้เลยไม่ใช่อย่างนั้น
อืม อืมอาจารย์กั้วคิดยังไง
ก็เรียก
มาเป็นเพื่อน
ครับ หลักๆก็ความเห็นคล้ายๆกันครับ
อ่าฮะ
หลักๆเออครับ
ตอนนั่งรถมาคุยอะไรกันมาก่อน คาดหวังอะไรมาก่อน ว่าเสียงมันจะได้แบบไปไหนเป็นอะไรยังไงได้ได้คาดหวังอะไรมาก่อนไหม
ส่วนตัวผมไม่ได้ไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยครับอยากลองมาแบบเออฟังแบบ
ก็คือ ก็หมายว่าเจชวนมาก็มาเป็นเพื่อน
อยากคือใช่อะไรอย่างแรกใช่ครับ แต่ว่า คือพอรู้ว่ามาทำกลองจะมาแบบเออลองฟังดูสามใบอะไรเงี้ยผมก็ส่วนตัวผมว่าไม่ได้คิดอะไรมาก่อนก็อยากมาแบบเปล่าๆเลย
ครับ อ่าฮะ
แล้วมาลองฟังดูเลยจะได้แบบ
อ่าฮะ
อ่าจะได้เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นความคิดเห็นแบบโดยตรงจากตอนนั้นเลย โดยไม่ไม่ได้มีอะไรตั้งมาก่อน
ไม่ได้คาดหวังมาก่อน
ไม่ได้คาดหวังมาก่อน แล้วทีนี้พอมาเจอของจริงแล้ว มีความคิดเห็นยังไงบ้าง
หลักๆ ส่วนใหญ่คล้ายๆกันครับ เห็น
อืม
เรื่องเรื่อง character เสียงแต่ละใบ
ความคมชัด ความก้องกังวาน เนื้อเสียงน้ำเสียง ความอั้นไม่อั้นก้องเสียงใส
ใช่
อะไรพวกเนี้ยก็คล้าย ๆ กันใช่ไหม
ใช่
เออ
อย่างของผมเองคือผมคาดหวังกับไม้ประดู่มาก่อน เพราะว่าผม
โอ้เดิมคาดหวังกันไหมไปดูเพราะเป็นไม้เนื้อแข็ง
ใช่เพราะว่า ใช่เพราะว่าผมมีกลอง snare ที่เป็นไม้ rosewood ซึ่งมันก็อยู่ในตระกูลเดียวกับไม้ประดู่
ครับ
แต่ว่าอย่างไม้ขนุนกับไม้แก่นปิงเนี่ยอันนี้ผมไม่เคยได้ยินเลยไม่รู้ว่าเป็นยังไง
อือฮึ
แต่ว่าอาคาดเดาว่าอย่างไม้เนื้ออ่อน ที่บ้านเราฮิตกันก็จะเป็นเช่นไม้เมเปิลผมคาดว่าอะโทนอาจจะมาแนวเดียวกันก็คือไม่ไม่ชัดไม่อั้นจนเกินไปน่าจะแบบออกทางเสียงอุ่นกังวานอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ซึ่งก็อันเนี้ยค่อนข้างที่จะตรงว่าแบบเออเสียงน่าจะออกมาประมาณไหน แต่ว่าผมเซอร์ไพรส์ตรงไม้ประดู่มากที่สุดพอมาเทียบกันแค่นั้นเอง ไม่ได้บอกว่าไม่ดีแต่แค่ว่าเออผิดที่เราสมมุติฐานไว้แค่นั้นเอง
อ่าฮะ
ใช่
ทีนี้จากนี้ไปก็คงเอาไปสอบจบ
ครับ
นะฮะ สอบจบปริญญาโท ต้องเอาไปปฏิบัติการให้กับกรรมการเขาดูด้วย
ครับ
แล้วก็มีบทความตีพิมพ์
ครับ
แล้วก็ท่านใดที่สนใจจะติดตามภาคที่สองเนี่ย หลังจากที่เจเขากลับไปแล้ว เขาไปบันทึกเสียง ใช้ไมโครโฟน วิเคราะห์ย่านความถี่ออกมาแล้ว แล้วทราบว่าในงานวิจัยที่เขียนไว้ใน proposal เนี่ยเห็นว่า มีให้ผู้ทรงวุฒิได้พิจารณาแต่ละใบด้วย
ใช่
โดยการเอาเสียงที่เราบันทึกเนี่ยส่งให้ผู้ผู้ทรงเขาฟัง
ใช่
แล้วก็คอมเมนต์กลับมา
ใช่
ถ้าตรงนั้นเสร็จแล้วได้ผลประการใดเนี่ยรบกวนเจได้เอ่อมาโพสต์เอ่อวิเคราะห์ผลเนี่ยลงในเพจวัสนาดำด้วยนะเขาได้ติดตามหลังจากวันนี้เพราะว่าเดี๋ยวเจกลับไปแล้วเจกับครูจะไม่ได้เจอกัน
อ๋อได้ครับ ครับ
ก็คงติดตามกันทางเพจแล้วก็เอาเสียงนั้นลงออกมา
ครับผม
ก็ขอให้ประสบความสำเร็จจบเร็วๆ มีโอกาสก็เรียนต่อปริญญาเอก แล้วก็เอาทางฟิลทางกลองไปเลยนะครับ ขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ